สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Diary นะคะ วันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะพามางานหนังสือ อันนี้จะเป็นมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 30 นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเหมือนเดิมว่าในวันนี้จะมีอะไรให้เราได้แบบเลือกซื้อเลือกหากันบ้าง ได้ข่าวว่ามันจะมีของอะไรออกมาเยอะมากๆเลยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้อะไรกันไปบ้าง นี่เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู บูธน่าจะอยู่ตรงหลังๆเนอะเหมือนทุกๆปีที่จะแบบว่าชอบ มันจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากบูธก็จะอยู่แบบเดิมแบบเดิมๆวันนี้ไม่ได้มาวันแรกมาวันที่สองก็คนแน่นอยู่ เหมือนว่าจะไปสยามก่อนอันแรก อยากเก็บของช่วงนี้ชอบเก็บของอินมากให้ดูบรรยากาศ มา
ขอได้เลย
ตะกร้ารักพิมพ์วันที่สอง
เราซื้อโปรธรรมดาเนี่ย
อ๋อ นี่ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เออพิเศษจะเป็นครับ จะแถมโปสเตอร์กับ
อ๋อ แผงโปสเตอร์เลยเหรอ
ไม่เอา พี่ซื้อไม่ได้
ไม่ใช่โปสการ์ดเด้อบกโปสเตอร์เลย เล่ม10เอ๊ะเรามียัง
ซื้อไปแล้วซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว แล้วก็ มวยอันนี้อะไรอ่ะ นักมวยปั้มตัวร้ายกับแฮมสเตอร์ตัวชีสโอ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะไปจ่ายตังค์ดีป่ะ
มีซากาโมโต้หยิบไปแล้ว อันนี้ box set มีอะไรบ้างจะรักหรือจะรอ
นี่ไงเดี๋ยวพี่จะซื้อบล็อกไอ้นี่มารินจังที่อยากได้ที่ตั้งใจอยู่
อ๋อจะซื้อเป็นบล็อกเหรอ
เออ
อ๋อ ได้เลย
นี่นี่นี่ได้มา
ฮะ
นี่เล่มจบแล้ว
หนุ่มเย็บผ้าเหรอ จบแล้วใช่ไหม
อืม
อุ้ยน่ารักอ่ะ คนเยอะไม่แพ้กัน
เยอะเยอะเยอะ
เยอะมาก ไม่รู้จะหลบยังไงดี นี่ บล็อกน่ารักมาก มาริน
โอเค
บล็อกกาดเฉยๆ เท่าไหร่ 800นะคะคุณผู้ชมค่ะ เซนเซียเกิดใหม่เป็นสลาม หนาเวอร์ เดี๋ยวก่อน อันนี้อะไรอ่ะ light novel ปะ
เฮียเดี๋ยวผมแป๊บ ถ้าไม่ถึงพันก็เดินอีก box set มาบล็อกหนึ่ง
เห็นไหม ไม่พัดน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ นี่น่ารัก เป็นแบบว่าเป็นโปสการ์ด clear โปสการ์ดใส นี่น่ารักมาก
ออกไปเกสรรอบนึง ซื้อได้อย่างเดียว
ได้ไปเยอะเลยอ่ะ อันนี้คือครึ่งแรกก่อนละกัน ไปเก็บก่อน
เหมือนได้
ฟินิกซ์อยู่นู่นไกลๆ สีฟ้า อันนี้วิบูลย์กิจนะคะ เราเดินมาแบบยำรวมมาก อันนี้วงกตเดี๋ยวเดินแวะมาให้ดูแน่นอน ข้างหน้าเป็นเด็กแล้วเห็นปะโคตรใกล้ ตรงนี้ First Love ใกล้มาก เดินแบบ ฉ่ำ อยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็น cover work เลย นี่ ตรงนี้เป็นเด็กพวกของ แล้วก็ โอ้ cover work อลังการงานสร้างมากหลวงตา ที่เราเคยรีวิวเว็บตูนไปว่า เรื่องหลวงตา สนุกนะคะ เป็นเรื่องผีที่ไม่ใช่ผีอ่ะ เป็น BL นิวฟินิกแล้ว ในนี้มันจะเป็นเซต standee 890 ถ้าสมมติว่าเป็น limited ธรรมดาคู่ มันจะเป็น 550ป่ะ เออ 550 ถ้าในปกติก็ราคาปกติ ธรรมดา ชอบ ไม่อยากได้ยามาดะไงน่ารัก นี่มันของญี่ปุ่น สวยอ่ะ อันนี้เล่มที่ 20 ที่มีข้างหลังด้วยอ่ะโปสการ์ดพี่ไหวไหม วันนี้เราไม่กลัวนะคะ มีคนแบกให้ ไม่เลิศอ่ะ ดูดิ คุณพี่ คุณนาเขาหยิบใหญ่เลย
ไม่เป็นไร
สามสิบสาม
สามสาม
สิบสาม สิบสี่อ่ะ
นี่น้อง น้องก็หยิบให้หมดแล้ว
14 15 16 เหรอ
ประมาณว่าหยิบช้าไป
อ๋อโอเค ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ Wind Breaker มีโปสการ์ดข้างหลังด้วยสวยมาก
อันนี้จากญี่ปุ่น
สวยอ่ะ อ๋ออันนี้มีของญี่ปุ่นด้วยเหรอ นี่มีของญี่ปุ่นด้วย แบบนี้เลย สวยอ่ะ อันนี้คืออะไรที่รองเมาส์ที่รองแขนแน่เลยใช่ปะ นี่น่ารักที่ฮิคารุ เราซื้ออันนี้อะเล่มหนึ่งเล่มสองแต่ว่าเราซื้อไปแล้ว มังงะเล่มต่อลด 15% เนี่ยมันมีเป็นแพ็คเล่มอย่างเงี้ยปะ69 บาท cover SD แบบ cover SD
รอมันลด
หายใจแทบไม่ออกเลยเนี่ยตอนเนี้ย เหนื่อยมาก เราไปดูตรงนี้ดีกว่า
โซนดันดันดัน
เล่ มจบลด 15%
ไหน
เนี่ยมังงะเล่มจบ
อ๋อ
มังงะเล่มจบ อันนี้อะไร
อ๋อ โตเกียวกู
โตเกียวกู
อันนี้น่าจะ reprint มา
อ๋อ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดูจบไปแล้วไม่รู้เลย
อันนี้รักพิมพ์รักพิมพ์เอ้ยไม่ใช่
รักเธอ
สยามจ้ะแม่สยาม
แม้แต่ว่าเรื่องใหม่เรื่องไหนออกใหม่พี่ยังไม่รู้เลยว่ะ
อันนี้ ชมรมคนถ่ายไม่ติดผีลองเข้าไปดูข้างในดิเผื่อมันจะมีอะไร
เข้าไปดูฉันเดินวนไปดูเลยนี่มีเรื่องนี้อันนี้ขึ้นหิ้งเลย
เรื่องอะไร
ไอซ์18
นิยายเหรอ
ไม่ใช่เป็นการ์ตูน18บวกครั้งแรก
อันเนี้ยนะ
อืม
นี่เล่ม13เล่มใหม่ มาถึงจุดเดิมที่เราเคยมา พาคุณนางฟ้ากลับบ้าน
ตอนนั้นเราซื้อเล่ม1 2 3ไปปะ
ใช่ หมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว ถ้าเป็นบุญนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ที่ตอนนั้นชอบมาเดินดูพวกหนังสือเก่าใช่ไหม เป็นมังงะเก่าที่เราตามหาไม่ได้แล้วอะมาดูตลอดเลย
ที่แม่แต่ก่อนนะแม่ซื้อ แล้วแม่มีถึงเล่มจบเลย ที่ดูเลยเล่มมา35นะ
เล่มจบคือเล่ม59ใช่ไหม
เออเล่มมา35แต่ขายอยู่4,500
เล่มละ35 บาท เล่มแรกคือเล่มละ30 บาทอ่ะ
จริงๆมันจะมีเรื่องนี้กับเฟฟ้าผ่าปัสพีที่แบบหาไม่ได้แล้วชื่อมิโดริจัง
จำได้ด้วยอ่ะ
อันเนี้ย
1,800
เล่มละ55ก็จริงแต่ว่าหายากมากนะ มันแทบจะมาหาไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้
มันเป็นหนังสือเก่าไง
Alice in Borderland
อดีตในแดนมรณะ
มันเป็นหนังสือที่มันหาใช่แล้วก็เรื่องนี้นี่
มีหมดเลยเนาะ โตเกียวเรเวนเจอร์ก็มีไม่เก่าก็มี
หาอะไรกัน
ดูดิ 1,500อันนั้นคือเรื่องอะไรนะ
แอร์เกียร์
โดนกันไปแบบจุกๆเล่มละ1,000 2,000 3,000ก็มือแล้วตอนนี้สถานการณ์ของเรา
ในเขาขั้นวิกฤตละ
พอแล้วมั้ง พอแล้วล่ะจบแค่เท่านี้วันนี้เราอยากจะคุยกับตัวละครคนนี้นะหรือว่าเราอยากจะย้อนวัยย้อนอดีตไปคุยกับใครสักคนหนึ่งในตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถ create ได้แบบได้เยอะมากมายเลยสามารถต่อยอดไปได้ด้วยค่ะว่าเราจะนอกจากจะคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังสามารถจะทำเป็นแบบในแนวเวอื่นได้แล้วก็ถามเขาว่าเราอยากจะทำแบบไหนดีเขาก็จะช่วยตอบเรามาอะไรประมาณนี้ค่ะ